สวัสดีครับ เราจะมาแกะกล่องของขวัญว่าแม่ซื้ออะไรมาให้กันนะคะ
What?
แกะเลย
Up.
แกะเลยค่ะ แกะเลย แกะดูนะคะ แกะค่ะ
มันเป็นอะไรนะ
จะแกะได้ไหมนะ ข้าวปั้นแกะได้ไหมนะ
แกะได้ ฉีกเลย
ฉีกเลยครับ ฉีกเลย แม่ซื้ออะไรมาให้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน อะไรอ่ะก็เอ้ยของหนูก็ต้องเป็นเหมือนกันแน่หนูว่า
ไหนดูดิ ดูดิ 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 อะไรเอ่ย
นี่ไง แอน
มันคืออะไรเอ่
เว้ย
ย <laughs>
Wow.
เอา
แกะอยู่ในนี้กันมันจะเป็นลูกอะไร
มันจะคืออะไรนะคะ แกะเข้าไปดูค่ะ
ต้องของขวัญ ต้องของขวัญ เอาใจยังไงอะ
แกะได้ไหมอ่ะ
แกะไม่ได้ เปิดเลยกันนะคะ
เปิดกันเลยค่ะ เปิดกันเลยนะคะ ข้าวปั้นแกะ แกะลูกแกะ
เอาทำไมมันเป็นลูกเดิมทำไมมันไม่มีลูกอื่นบ้าง
มันแล้วแต่เขาจะส่งมาให้ค่ะ มันเป็นสีเหมือนกันค่ะ เขาสุ่มให้นะคะ เราเลือกไม่ได้ค่ะ
ทำไมมันกดไม่ได้วะ
ไหนกดดูดิ กดดูดิ ข้างในมีอะไรไหมเอ่ย มีไหม ดูดิ ดูดิ ในตู้เซฟเล็กมีอะไรไหม
อ๋อแม่อันนี้ของเฮาตัวนี้
บ่แม่นแม่ซื้อมาไหม
ทำไมมันมีเงินอยู่ในนี้อะ เอาแม่
เออพี่ปันเปิดได้แล้ว พี่ปันเปิดให้น้องดิ เปิดให้น้องสิ ไหนข้างในมีอะไร ข้าวปั้นปล่อยสิ
ไม่มี
ว้าว
ไม่มี
ว้าว
แม่อยากได้ไหม
เราจะมา
ยอ
ฝึกหัดให้เด็กๆชอบออมเงินกันนะคะ
นี่เราจะ
ไหนคะทำให้ดูซิทำไงเอ่ย พี่ปันหันหน้ามา เอา ไหนดูดิทำไงเอ่ย
ดูหนู แม่ดู
ค่ะดูค่ะ ดูทำดูวิธีทำนะคะ ว่าเขาฝากเงินกันยังไง เด็กๆชอบไหมคะ
ชอบ
ข้าวปั้นชอบไหมข้าวปั้นชอบไหม
ชอบ
ชอบ
ปัน
เนี่ยแม่นับให้ของไผของมันอยู่เด้ อย่าแย่งกันเด้
แต่ของหนูหลายกว่า
บ่หลายกว่าซ้ำกันไม่หนูไปหยิบของน้องมาบ่
บ่ จริง ทำอีกบ่
เด็กๆจะได้ชอบการออมเงินนะคะ เก็บเงินเยอะๆเลยนะคะ